สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับพบกับพวกเรา Master Fishing Team นะครับผม โดยการนำของเก่ง Master Fishing ครับ แล้วก็
หนึ่งมาสเตอร์ครับ
แล้วก็เจ๊กมาสเตอร์ฟิชชิ่งครับผม
โอเคครับผม วันนี้ไม่พูดเยอะองครักษ์เหมือนเดิม หมายบ้านพ่อตาผมเอง วันนี้อุปกรณ์พร้อมอาวุธพร้อม เหยื่อเหมือนเดิมครับกบยางช่างหนึ่งนะครับ สั่งเยอะ มีแถมส่งฟรี มีราคาส่ง สั่ง10ตัวไปเรามีราคาส่งให้นะครับ สั่งน้อย ก็มีแถมให้เหมือนกัน สั่งตัวหนึ่งก็มีแถมบอดี้ให้เหมือนกันนะครับผม
อันนี้ หยดน้ำใช่ไหม
อันนี้หยดน้ำหยดน้ำ
น้ำครับผม
วันนี้เราจะมา test กัน
ตัวแถมจะเป็นแบบนี้ครับ
ของหยดน้ำนะครับผม
อย่างละตัว
ตัวนี้เป็นชุดไทเทนะครับ เดี๋ยวกำลังจะมีวางจำหน่ายนะครับ ตอนนี้ยังรอเบ็ดอยู่ อ่ะเป็นไงทุกคน อ่ะ
นะ
ผมให้เลือกสีเลย แกะเลย อ่ะวันนี้แกะ test กันเลยอ่ะ
นะผมเอาแค่นี้แหละหยิบมาตัวแรกแล้วสองอันนะ
โอเค เขาได้ไปแล้วนะ
โอ้
ของผมก็มาตรฐานเหมือนเดิม
สีเขียว
สีส้ม โอเคครับ แกะให้เห็นเลยนะครับผม
เดี๋ยวรอบแรกผมใช้ตัวนี้กันดีกว่าสีชมพู
อ่ะ
หวานแหววหวานแหววกัน
ใช้ให้เห็นเลยนะครับ โอเคนะครับผม วันนี้จะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะเราผิดพลาดกันมาจากที่สมุทรสาครกันแล้ว ตอนนี้โควิดเข้านะครับ ทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วย รักษาสุขภาพนะๆทุกคนนะครับ นักตกปลาทุกคน เดี๋ยวเราจะไม่ได้ตกปลากันนาน ช่วยดูแลสุขภาพกันด้วย วันนี้อากาศดีเนาะ
อากาศดีมากครับ
มาตั้งแต่ตี 3ครับผม
จะดี
มาถึงนี่ก็6 โมงเช้าก็จัดเตรียมอุปกรณ์จัดเตรียมอะไร เอาด้วยครับ ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับผม
กบยางช่างหนึ่ง ตอนเนี้ย ใน Master Fishing เราสามารถสั่งซื้อจากพี่เจก Master ก็ได้ พี่หนึ่งก็ได้ หรือผม เก่ง Master แล้วก็พี่เอก Master อีกคนนึง คือสั่งซื้อได้ทุกคนนะครับผม สั่งกับใครก็ได้ ได้หมด
เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีทิ้งลิงก์ไว้ให้
ตอนนี้นะ ใช่ครับผมเป็นลิงก์เพจแล้วก็รูปเพจให้ โอเคครับผมไม่พูดเยอะ เดี๋ยวเจ็บคอเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ไปเลยดีกว่า
พี่เนี่ย
เบ็ดไหม
นะครับผม
ฮะ
คันเบ็ดอ๋อ
คันเบ็ดอ๋อลืม
อ๋อลืมไป
เดี๋ยว
วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ พี่หนึ่งเขา รอกวีว่าสปีดนะครับผม TT 2000 แล้วก็คันไบสัน A2 ไม่ได้โฆษณาขายของนะ 7 ฟุต นี่ท่อน weight เท่าไหร่วะ 12 25 งัดชโดเขาอยากได้มานานแล้ว พวกผมก็เลยจัด ให้เขา ผมไปหาซื้อเมื่อวานตอนทุ่มหนึ่งเกือบไม่ได้นะเนี่ยเขาจะออกงานวันเนี้ยเซอร์ไพรส์เขาเมื่อเช้าเนี่ยกะว่าจะมาเปิดกล้องแต่ไม่ทันละอันนี้เซอร์ไพรส์เขา อันนี้ก็มอบให้แก่ พี่นะ
ครับ
อันนี้คือมอบให้นะครับ ไม่ได้ fake กันนะครับ ไม่ได้เตรียมกันมาด้วย เพราะผมตั้งใจไปหาซื้อให้เขาจริงๆเซอร์ไพรส์เขา
<laughs> เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ตกใจมากเลย
ตอนนี้ขอ tester 10 คนนะครับใครสนใจเข้ามาสมัคร tester ได้นะครับแต่ต้องมีเวลาทำคลิป ทำถ่ายรูปให้ได้แล้วเรามีเหยื่อ test ฟรีใครอยากเป็น tester สั่งเสื้อของ Master Fishing Team นะครับตัวละ350 บาทเราแถมกบให้5ตัว5แบบ แล้วก็มีถ้าเป็น tester ได้เราส่งกบให้ test ฟรีๆไม่เสียตังค์ ถ้าขายเหยื่อได้เรามีเปอร์เซ็นต์ให้ โอเคนะครับเข้าใจตามนี้นะครับแล้วก็วันที่1เรามาจับฉลากกัน นะครับสิ้นสุดวันที่31นะครับส่งรูปส่งภาพกันมาเยอะให้เห็นรูปให้เห็นคนให้เห็นกบยางให้ชัดเจน
รู้ผลวันที่ 1 ครับ
รู้ผลวันที่1นะครับผม10คนเท่านั้นนะครับที่จะได้10รางวัลนะครับผมแล้วส่วน tester เนี่ยผมขอไปอีก10คนนะครับผม ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับน้องพี่หนึ่งเนาะครับเดี๋ยว ไปชมกันเลย let's go เรามาน้ำไม่ได้เลยเนาะ
ใช่ มารอบนี้น้ำแห้งครับ
ขายยัง
หายแล้ว
ไงบ้างพี่เป็นไงบ้าง ไงที่พ่อบอก
ครับ
มาแล้วครับเหยื่อตัวใหม่ครับ ร้อนนะครับ สวยนะครับอ้วนตึ๊บเลย นี่ครับ เหยื่อตัวใหม่ ตั้งกล้องไปไม่ทันครับผม
เลยไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
กล้องไปไม่ทันครับผม
โอ้จัดก่อนแล้วหนึ่งแต้มวันนี้
แต่แล้วหนึ่งแต้มครับผม
ลายไหนครับเดี๋ยวดู
ไอ้สีชมพูครับที่ผมเอาให้ดู
ลาย ระวังรถระวังรถพี่ หลบรถก่อน
สีชมพูครับ
เป็นไงล่ะผมบอกแล้วเป็นไงล่ะ
กัดส่งแทบไม่ต้องส่งเยอะครับแป๊บเดียว
3 วิ
วัดเลย
พอดี3 วิพอดี ว่าตัวนี้ระดับ3สุดยอดครับแต้มแรกพี่ตีฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ
ฝั่งนี้ใกล้ๆนี่แหละ
หน้าท่อ เป็นไงมันหมาน
หมานครับผม
มันหมานมันหมาน พี่เก่งยืนโม้อยู่คนเดียวแหละผม <laughs> หมานครับหมาน
ตัดคลิปไปเถอะผมไม่รู้ตัดแล้วเดี๋ยวส่งให้
เฮ้ย นี่ไงฝั่งผมนี่ กัดลูกปลาอยู่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันกัดริมนะตีล้อฝั่งเลย
นั่นแหละ มาดูช็อตเด็ด โดนลมเนี่ย ขัดจังหวะอีกแล้วเว้ย พี่ตีไม้เดียวเลยเมื่อกี้
กลับใกล้ๆนะได้กลับไกลนะ กำลังจะเหยื่อขึ้นมาดี
กัดแล้วครับเมื่อกี้กัดไม่โดน
ได้แล้วนะ
ไอ้เหี้ยสายแม่งไม่ดีเลย
ได้แล้วนะ
ดูผลงานก่อน
ได้ ว้ายใครล่ะครับ <laughs> ขนาดนี้แล้ว
พี่ เอกโทรมาเมื่อกี้เนี่ย แม่งสายดันไปติดกับไอ้นี่พอดีเลยสายไปติดไอ้ไม้ไผ่อ่ะ
อืม
ขาดเลยขาดเนี่ยแตกออกหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเขียนรอบแป๊บนึงตกกันไปก่อนนะ
มันกัดอยู่เมื่อกี้กัดไม่โดนพี่
แล้วสายไม่เต็มด้วย เต็มเลย
มีตัวอยู่กัดไม่โดน
ว่า ตรงไหน
นี่ไงตรงนี้
อ๋อตรงที่ว่าเมื่อกี้นี่นะ
ใช่
ตอนบ่ายนี่สงสัยคงได้ใช้แบตไลท์แล้วมั้งเนี่ย
ปั๊มให้
กัดไม่โดนกัดไม่โดน
แต่ไม่โดนแต่ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
มันดึงเหยื่อลงไปเฉย
มันจะเอาหรือเปล่ามันตกใจขนาดนั้นแล้ว
ไม่แน่ ต้องสักพักก่อนนี่ กัดแล้วโดนแล้วครับโดนแล้ว อุ้ยหลุด เอ้ย หลุดครับ ผมเห็นสายมันวิ่งแล้วผมเลยวัดสวน หมายสวย
ไอ้เฟซมันติดดีจริงๆนะ
<laughs> ไม่โดนไม่โดนกัดไม่โดน ได้เอาขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว เวลาแค่
โอ้ ยังไม่ได้ดับเครื่องเลย
ไม่ดับเครื่องครับ
ตัวเดิมอีกแล้วตัวเดิมอีกแล้วสีชมพู
ตัวเดิมแล้วครับ มิดเลยนะครับผม
มิดปากเลย
ส่งไม่ถึง3 วิเลย
โอ้ อันนี้คือประวัติศาสตร์เลยไหมอันนี้
ปล่อยให้พี่
<laughs> อ่อยให้ หิ้วมาแต่ไกลเลย โอ้กว่าจะได้แต้ม อะไรนะตัวไหนพี่ อ๋อ หยดน้ำลายสีแดงเนาะ
น้ำ ใช่
เดี๋ยวดูลาย
ตัวหมานครับตัวนี้หมานตลอดไอตัวที่ไปขาดที่สามพรานนั่นแหละ
โอเค กัดแล้วครับกัดแล้ว อุ้ย กัดไม่โดนครับ ผมก็นึกว่ากัดโดน วัดวืดเลยอันนี้ เดี๋ยวพี่มันวิ่งมาเลย เนี่ยมันวิ่งมาใกล้ๆนี่ โดนแล้วโอ้โห พันเลยพันเลย
อัดคลิปไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่แต่จังหวะกัดไม่ได้ไง เอ๋ไซส์นี้แหละที่มันกัดผมเมื่อกี้ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าครับ พันพี่พัน มือปลดเอา ได้ไหม ได้ครับโอ้ย
เข้าเปล่าตาไอ้หนู
สายปลาเค็มใช่ไหมวันนี้เอาหนูเปลี่ยนหนูเลย โอ้ยมันตัดอีกแล้วอ่ะ จอดร่มดีกว่าพี่ร้อน จอดร่มดีกว่า แม่งคลิปตัดเฉยอ่ะ
นี่ลงไปไม้เดียวเหมือนกัน
ผมวัดแรงแล้วมันมาโดนกล้องไงคลิปเลยตัด มันกัดมุดเลยสายวิ่งเลยผมวัดสวนกันนี้
ตัวเดิมเนี้ย
พอดีคลิปตัดพอดีเลย
ตัวเดิมเนี้ย
เสียดายมาก
ให้ครีมอยู่นู่นน่ะ กดถ่ายรูปยังอ่ะ
ตัวเดิมครับเหยียดน้ำ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้กัน
อุ้ย
นี่นะ เอาละ
ครับผม ไม่เห็นเหยื่อเลยมิดเลยอ่ะ มิดด้ามเลย
ตรงนี้ชอบเลย
พี่ได้ตรงนี้อีกอ่ะ ตัวใหญ่ปะ
ไม่ไล่เลย
ดูครับไซส์ ตามอีกเหรอ เดี๋ยว ไม่ทันแล้วมั้ง บอกแล้วไม่ทัน โอ้ยบอกให้ใจเย็นๆหน่อย
ไม่เย็นแล้ว
เพิ่งใส่ปลาเมื่อกี้
ไม่เย็นแล้ว
ติดกันเลย
ตีเลยครับผม ตัวเดิมเมื่อกี้ก็ได้ไปตัวหนึ่งละ
สีชมพูวะ
สีชมพูตัวเดิม
อ๋อสีชมพูทั้งวันเลยครับ
ดูหน้าหน่อย
นะเจกโอ้โห
กิน
นี่ หลังปวดปลาเลย
ไอ้นั่นไปไหนแล้วไอ้นั่นน่ะ
เอาคนนั้นว่าไงคนนั้นอ่ะ
ไอ้นั่นไปไหนแล้ว กัด 3-4 รอบเลย
โอ้ ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องเลย3ตัวติดเลยครับตรงนี้3ตัวติดเลย ช็อตผมวัดเมื่อกี้สะดุดเฉยอะ
เหรอ
วัดแรงแล้วมันไปกดล็อกไง กดล็อกปุ๊บ ไม่รู้อ่ะมันตัดตอนไหนไม่รู้มาดูกำลังโชว์ปลาเลย วิดีโอตัดไปแล้วเสียดายมาก
เอาใหม่เอาใหม่
แต่ช็อตกัดไม่รู้จะเจอเปล่านะ โดนแล้วโดนแล้ว โดนนะครับ กบครับอยู่ไกลอาจจะไม่เห็น โดนนะครับ นะผมจะวัดแล้วนะ
เรามีมันหมูหรือว่ามันไก่ หมูไม่มีมันทำไม ไม่ผมจะเอามันมาตกปลาสลิด มีหมูมี ใครมา อาตาแกมา อาตาแกมา
เรียบร้อยหนึ่ง
ไม่โดนไม่โดน
น่ะ เห็นช่องนั้นไหมตรงต้นกล้วยอ่ะมันตบผมเมื่อเช้าเนี่ยไปหน้าเอ็น เหมือนกันเลยตรงนี้เหมือนกันนะตบตรงนี้ ตัวใหญ่เหมือนกันแต่มันตบอย่างเดียวนะ หางฟาดเลย
เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยแต่ปล่อย ปลาดาบ
ดาบปล่อยเลย
<laughs> ครับ โดน 3.5
เฮ้ยถ้าไม่ผอมนี่ก็รุ่นแขนเลยนั่นน่ะ
ใช่
ผอมแล้ว
ผอม เต็มคำเลย ปล่อยปลาดาบ ปล่อยครับปล่อย ครีมปลดมีอ่ะ มันลอยตัวเลยนะ
เห็นเลยใช่ไหม
ลอยเห็นตัวเลยวิ่งมากัด
ได้คลิปหรือเปล่าไม่รู้
ได้น่าไม่แน่ใจตอนที่มากัดรอบสอง ปล่อยครับปลาดาบ เอา ไปแล้ว ปล่อยลงสระเหมือนเดิม ตื้อก่อนพี่กัดไม่โดน ตามกัดสองรอบแล้วกัดไม่โดนอ่ะ ตัวใหญ่อยู่นะ แต่แหนมันหนาไปอ่ะ กัดแล้วครับกัดแล้ว โดนครับโดนโดนแล้วครับ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว เออ อุ้ย ได้คลิปได้คลิป อุ้ย ปลาเกือบฉีกอะ ว่าแล้วผมต้องตื้อจนได้ตัวเนี้ย ปลาเกือบฉีก นี่ครับ โอ้ย ใสสวยครับ เต็มปากครับหยดน้ำ ตื้อจนได้ครับตัวนี้ กัดสองไม้อะไม่โดน ตื้อเอาจนได้ สุดยอดสุดยอด หลุดพอดีเลย
ก็อย่างที่บอกไว้ มาเทสกันก็ทั้งหมดปลากี่ตัวพี่เจก1 2
2 4 6 8 10 12ตัว
12 ตัวนะครับผม
แต่ปลาก็พอ
12 11 ตัวไม่รู้นะ ก็อย่างที่บอกนะครับ วันนี้ผลการเทสก็รู้เรื่องเนาะ
ได้ครับ
ส่วน
ผ่าน
รูป คลิปมันก็จะมี ส่งให้ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็จะลงให้กันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ป๋านครนายกเราก็ โอเคเนาะ
โอเคอยู่
กัดดี
กัดดีครับ
พลาดก็เยอะ
มันพลาดก็เยอะพลาดไม่พลาดเยอะไม่พลาดก็เยอะพลาดเยอะเลยแหละ
วันนี้ทั้งโหดมันฮาลอกก็พังคันก็หัก สารพัดที่จะโดน แต่ก็เราก็ฝ่าฟันกันมาได้เนาะเพราะขนกันมาเป็นเอเคอร์เลยวันนี้ ก็ฝากด้วยนะครับ
เสีย มันเสียเวลาไปที่เราแบบว่า ไปนั่งเล่นกันด้วยไปนั่งซ่อมนั่งทำอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบปลามันก็เลยแบบ
ไปนั่งเล่นนั่งคุยกัน มันก็เลยไม่ค่อยได้เวลาตกกัน
มัน มันไม่ค่อยกัดเพราะแดดมันร้อนมันอากาศไม่ค่อยดีอยู่เนี่ย
ใช่ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ กบยางช่างหนึ่งนะครับ ซื้อเยอะก็แถมซื้อ1ตัวก็แถมถ้าซื้อเยอะมีราคาส่งซื้อ3ตัวขึ้นไปส่งฟรี แล้วก็มีแถมบอดี้ให้ด้วยใช่ไหม
แถมตลอดครับ
ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าโควิดไม่เข้าถ้าไม่เกิดล็อกดาวน์ เดี๋ยวปีใหม่นี้จะมีการเปิดตัวเหยื่อตัวใหม่ เป็นแนว skipping
เป็น แนว skipping
เป็นทั้งเหยื่อผิวน้ำ
อะไรอยู่ใต้น้ำ
แล้วก็เป็นทั้งเหยื่อใต้น้ำ แล้วก็จะมีกบยางตัวใหม่ออกมาเรื่อยๆ ให้พี่ๆน้องๆได้
หลายรูปแบบหลายรูปแบบให้ได้เลือกกัน
เลือกหากัน ก็ฝากติดตามนะครับเพจกบยางช่างหนึ่งแล้วก็ทีมงาน Master Fishing วันนี้ของเรา
มาสเตอร์ฟิชชิ่งครับ
ก็ถือว่าผ่านเนาะ
และอย่าลืมช่อง YouTube นะครับ กบยางช่างหนึ่ง
เข้าไปกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ
ครับ ฝากติดตามเลยครับ
วันนี้ก็ 5 โมงเย็นแล้วเนาะ
5 โมงเย็นแล้ว
5 โมงแล้ว
สมควรได้เวลาที่ต้องกลับแล้ว
ได้เวลาแล้วล่ะครับ
ครับฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับระวังโควิดด้วยใส่แมส แล้วก็อยู่ห่างกัน2 เมตรนะครับผม
เดี๋ยวเรากลับไปเราก็คงต้องใส่แล้ว
เราก็คงต้องใส่แล้ว
คงต้องใส่แล้วล่ะครับ
เพราะเขตกรุงเทพเราเริ่มปิดแล้วตอนนี้
โอเคครับผมนั้นก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้เนาะ
กำลังกลับครับ แต่น้าสองท่านนี้ยังคาใจอยู่ กับหมายนี้
ปลากระสูบ อ่ะ อ่ะอือหือเกือบ โอ้ยกัด นี่มาก โอ้โห โอ้โห ขาด ขาด
เลย
เฮ้ย
โอ้คมขนาดนั้นเลยเหรอ ขาดเลยเนี่ย
นู่นไงไอโด
นั่นไง ไอโดใช่ไหม
เออ
นั่นไง
ไอโด
โอ้โห อืม
ไม่มันกัดทุกอย่างตอนเนี้ยแต่มันกัดผิดกัดถูกมันเริ่มมืดแล้วไง งาน ได้ไหม เอาครับพี่หนึ่งเอาขึ้นกันมาอีกแล้วนะครับโอ้ กี้ไม่ได้ถ่าย
ได้ โดนยังได้ โอ้ เอาใจยากมากครับชโดป๊อกกว่าจะกินได้แต่ละตัว
โอเค
โอ้ ครับทรงหนู
ช็อตนี้
3.5 ครับ สีเขียว
นี่ โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับ
อยู่
อยู่แล้ว
อยู่ว่าแล้วไง อุ้ยเต็มช็อตเลย ลูกไอโดจริงๆเลย
อยู่สิ บอกแล้วหนึ่ง
นี่ครับ ตัวไหนครับขอดูหน่อยครับ
โอ้ย
ว่าแล้วไง
เดี๋ยวมีอีกต้องมีอีก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันหมดเวลาแล้ว
โอ้ยสักหน่อยนะ
ตัว
เฮ้ย บอกแล้ว มึงต้องอยู่ เฮ้ย ตัวนี้เดี๋ยว เอาไป มันไล่กัดแบบไม่ยั้งเลยตัวไซเนี่ย ฮะ กัดยังไงกัดไม่ยั้งเลยตีขึ้นหน้าเลยตีขึ้นต้นไอ้นั่นลงมา
อุ้ยเห็นช็อตชัดมากเลย ตั้งแต่ไล่ตอนแรกจนมากัดจนมาสวน
ตัวเนี้ยเอากลับบ้าน
โอ้หลุดพอดี
ตัวเนี้ยเดี๋ยวเอากลับบ้าน
เอาใส่ถังกับพี่เจกเลยใส่ถังกับพี่หนึ่งเลย
เอาเลย
เปิดถังไง โอ้โหบอกแล้วมันต้องอยู่
กำลังดีกำลังดี
แต่ตัวนั้นน่ะใหญ่ตัวที่หลุดอะใหญ่
ในตัวนั้นน่ะกระโดดไปใหญ่ใหญ่กว่า
ที่ขาดอ่ะ
นะชัดแล้วพี่
นี้อีก ไม่ใช่ไปผ่าท้องแล้วกบในท้องนะ
ไม่ใช่
ไม่น่าหรอกไม่น่าหรอก
มานี่มาดูทำไม